สวัสดีครับ วันนี้นะครับ แม่จะมาทำลาบนะครับตอนนี้เอา ข้าวคั่วใช่ไหม ข้าวคั่วมาตำก่อนนะครับนี่นะครับ แม่กำลัง เอาข้าวคั่ว มาตำเตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตำให้ละเอียดครับ เอาไว้ใส่ในลาบนะครับ ดูแม่ครัวนะครับ อาหารบ้านๆนะครับแม่ทำทานเองนะครับ ฝากช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ทำอาหารบ้านๆแม่ทำทานเองทุกเมนูนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่เตรียมจัด ผักวางไว้นะครับ ก็จะมีกระหล่ำปีนะครับ แล้วก็มี ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักอะไรนั่นเนี่ยผัก ข้างล่างอะไรนะ
กระถิน
กระถินครับ
ในผักบุ้งข้างล่าง
กระถินนะครับ
เนี่ยได้ไหมเนี่ย ไม่เข้ากัน
ตอนนี้ถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเตรียมยำนะครับ
แล้ว
นี้นะครับหมูที่รวนแล้วนะครับ จะเตรียมไว้ทำลาบนะครับ นี่นะครับ ตักใส่กระมังไว้นะครับ นี่นะครับ หมูที่รวนในกระทะแล้วนะครับ เตรียมทำลาบนะครับลาบหมูนะครับ เดี๋ยวให้แม่เตรียมก่อนนะครับ ตอนนี้แม่ ใส่พริกลงไปแล้วนะครับพริกป่น
อืม
ครับ นะครับ เลยหอมต้นหอมผักชีนะครับ
ทำง่ายๆ
นี่นะครับ ข้าวคั่วนะครับ คนให้เข้ากันครับ เมนูอาหารบ้านๆนะครับ ทำกันสไตล์บ้านๆนะครับ ทำกันง่ายๆนะครับ
นิดนึง
ใส่น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ
ดีหน่อยเนาะ
ใส่รสดีลงไปครับ
ซอสไหม อืม
ซอสนะครับ พอดีว่าแม่เขาไม่ถนัดพูดนะครับผมก็ เป็นตากล้องพูดแทนเองนะครับ ใส่มะนาวนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ บีบมะนาวลงไปนะครับ ครับ แล้วแต่ชอบรส เปรี้ยวนะครับว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ นะครับ ใส่มะนาวครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
นานละ
ครับ นี่ครับใส่มะนาวลงไปอีกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวถ่าย ใกล้ๆนะครับ ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มี หอมใหญ่นะครับ หอมหัวใหญ่ ครับ คนให้เข้ากันนะครับ น่าทานไหมครับ ถ้าได้กลิ่นนะกลิ่นหอมนะครับ ลาบหมูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวแม่ชิมแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาไปหน่อยครับ น่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวแม่
นานเอาเองหน่อยก่อน
อ๋อเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแม่คนอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้แม่ชิมอีกหน่อยก็ได้ครับว่ารสชาติได้ไหมหรือเปล่านะครับ
เปรี้ยว
ให้แม่ชิมก่อนนะครับ นะครับ แม่ชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ข้าวคั่วเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ใส่ข้าวคั่วเพิ่มไปแล้วนะครับ
ไว้นี่ไว้โรย
ครับใส่
ใส่จาน
อันนั้นเดี๋ยวไว้โรยหน้านะครับอันนี้ใส่ ผสมใน นี้ก่อนนะครับ ครับ
กินที
นะครับ แม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยว ให้แม่ตักใส่จานนะครับ ครับ จานครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลาบหมูนะครับ นะครับ อาหารบ้านๆนะครับแม่ทำทานเองนะครับ เมนูอาหารเย็นนี้นะครับ ครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ แล้วก็ จะมีผักด้วยนะครับ ผักต่างๆนะครับกระหล่ำปี ต้นหอมผักชี ใบกระถินยอดกระถินนะครับนะครับ นะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ